นะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มามืดๆเลยวันนี้นะครับ พอดี <coughs> แนวทางในการแปลงเครื่องซักผ้าจาก อัตโนมัติเป็นอัตโนมือนะครับ เป็น Manual นะครับ เพราะว่าลูกค้า ไม่มีตังค์ซื้อแผงบอร์ดตัวนี้เพราะมันช็อต เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด จึงทำการแปลงนะครับ แปลงประมาณนี้ นะครับ อันนี้ซัก อันนี้ปั่นหมาด แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เป็นปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ง่ายๆนะครับ <coughs> อันนี้ของซัมซุงนะ สีแดง สีแดงนี้หมุนขวาหมุนตามเข็ม สีน้ำเงินหมุนทวนเข็มนะครับ นี่สีน้ำเงินทวนเข็ม สีดำนี่เป็น มอเตอร์เดน สีขาวนี่เป็นสายร่วมนะครับ สายร่วม อาจจะเป็นนิวตันนะครับ สายร่วม สีขาวนะครับ ในการต่อ ชุดนี้นะครับ ช่างกบ ตัวนี้มันเป็นสวิตช์นะครับ เหมือนสวิตช์เปิดปิดนี่นะครับ หน้า contact นะครับ มันเป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิด ช่างกบจะเอาไฟเข้า เหมือนสวิตช์พอหมุนปุ๊บ สวิตช์ตรงนี้มันจะแตะกันข้างในนี่แตะกัน ตัวนี้ <coughs> 3 เส้นนะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็น ที่ไปหามอเตอร์นะครับ เหลืองม่วง แล้วก็แดง อันนี้เป็นชุดน่าจะเป็นชุด contact สวิตช์ ช่างกบจะต่อตรง นะต่อตรงนี้ main เข้าสีดำ แล้วก็ออก สีเทา มาหาตัวสี ม่วง ตัวสีม่วงนี่เป็น main หลัก นะครับ เป็น main หลัก พอเราหมุนนะครับ มันจะซ้ายขวา ซ้ายขวาเป็น เหลืองกับแดง แล้วแต่เราจะใส่เส้นไหนก็ได้ขวา เส้นไหนก็ได้ซ้าย แล้วแต่ นะครับ อันนี้เป็น main ไฟเข้า main สีม่วง จากสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาเข้าสีม่วงนะครับ ประมาณนี้ ลองไล่ดูนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นสีแบบนี้นะครับ เอาตามช่างกบได้เลย ส่วนสี นี้น่าจะเป็น buzzer มั้งครับ นี่ สี <coughs> ชมพู มันต้องต่อ buzzer พอ buzzer 220 มันจะปี๊ดเลย อันหน้า contact จะกลับไปหาสีม่วง ถ้ามันทำงานเสร็จ สีน้ำเงินเป็นอะไรไม่รู้นะครับไม่ได้ไล่ ไม่ได้ใช้ก็เลยตัดออก ส่วน สาย ปั่นแห้งนะครับ ชุดปั่นแห้งก็ ถังชุดนี้จะหมุนตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็ม ก็ใช้เป็นสีแดง สีแดงนะครับ ทำเป็น ตัวปั่นแห้งก็คือต่อเข้า จากคือไฟก่อนอื่นการต่อปั่นแห้งนะครับเราก็ต่อไฟจุดนี้นะครับ เป็นไฟจุดนี้นี่เข้านี่เข้าที่สวิตช์นะครับอันนี้มันเป็นสวิตช์ปิดเปิดทั่วไปนั่นแหละครับ จะเป็นสองขาก็ได้สี่ขาก็ได้แต่ ถ้าจะให้สะดวกเป็นสองขานะครับสองขาจะง่าย ต่อ เอาไฟชุดนี้นะครับไฟที่ไปหา ลาน timer ของซากนี่แหละครับอันเส้นเดียวกันไปนี่แล้วมาเข้าสวิตช์ก่อนเข้าสวิตช์ แล้วออกจากสวิตช์ก็มาเข้านี่ เข้า timer ของปั่นแห้ง จากสีส้มเข้าสีเทาหรือสีส้มก็ได้แล้วแต่สะดวก ของช่างกบเข้าสี เทาและออกสีส้มสีส้มมา สีแดงตรงนี้นะครับสีแดง ก็คือปั่นหมาด ตามเข็ม ตามเข็มก็คือเป็น สีแดงนะครับปั่นหมาด อันนี้ของซัมซุงนะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นล่างนี้ เส้นนี้เป็นไฟเส้นล่างนี้จะมีสองจุดก็คือ เข้าลานตัวนี้เข้า timer ตัวนี้ เส้นสวิตช์ล่างตัวนี้ สวิตช์ล่างตรงนี้ นี่เข้า timer แล้วก็ จุดนี้อีกจุดหนึ่งมาเข้าตรงนี้นะครับ มาเข้ามอเตอร์ drain สีขาว นี่สีขาวนี่ครับ เข้ามอเตอร์ drain สีขาวเพราะสายมอเตอร์ drain เป็นสีขาวนะครับ สายร่วมก็คือ เดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่โทษทีครับ สายมอเตอร์ drain เป็นสีดำสายร่วมเป็นสีขาว ช่างกบก็เอาออกจากสวิตช์ สวิตช์บนนี่ฝั่งนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ ฝั่งล่างนี่จะเข้าต่อเข้าลานตัวนี้นะครับ contact ล่างจะต่อเข้า timer ตัวนี้สีเทา อีกสีส้มนี่ก็ไปต่อ สีส้มนี่ก็ไปต่อกับสีแดงเพราะสีแดงมันหมุนขวาก็คือหมุนตามเข็มก็คือปั่นแห้งปั่นหมาด เท่าที่ช่างกบลองดูนะรุ่นนี้นะครับมันปั่นหมาด ส่วน ด้านล่างที่ต่อเข้าจุดนี้ ก็ไปต่อเข้ากับมอเตอร์ drain ด้วยนะครับจากสวิตช์นะจากสวิตช์จากตรงนี้แหละสีเทานี่แหละ จากสวิตช์เหมือนกัน ต่อร่วมกันกับ timer แล้วก็สวิตช์มาต่อเข้าสีดำสีดำเส้นเล็กนี่ก็คือ จุดนี้เป็นมอเตอร์ drain นะครับ ง่ายๆ วิธีแปลงนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู เดี๋ยวจะปั่นหมาดให้ดูนะครับ ตรงนี้ต้องปิดนะครับ ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ปั่นหมาด หมุนเลย นะครับ ครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็หมุน ปึ๊บ นี่ครับ ได้ปกตินะครับ ดับ ปึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ พอมันจบปุ๊บ สมมติว่ามันหยุด ก็เอาน้ำเข้า จะล้างนะครับ ก็เปิดตัวนี้ ปุ๊บ มอเตอร์เดน ดึง มอเตอร์เดนดึงนะครับ เนี่ย ดึงนะครับ ก็คือ พอมันดึงเสร็จปุ๊บ ล้าง แล้วก็กด พอน้ำหมดนะครับ พอน้ำหมดปุ๊บ แล้วก็ปิด เราต้องดูก่อนว่าน้ำหมดยัง น้ำหมดปุ๊บ เราก็ปิดตรงนี้ แล้วมันก็จะดับ แล้วก็มาปั่นหมาด เอ้ย มาล้าง คือเอาน้ำล้าง แล้วก็มาปั่นน้ำล้างผ้านะครับ ตัวนี้ พอจะปั่นแห้ง ถึงเวลาปั่นแห้งแล้วก็เปิดตัวนี้ต่อ เปิดตัวนี้ แล้วก็มาหมุนตัวนี้เลยนะครับ ปุ๊บ นี่ทำงานแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แนวทางในการต่อนะครับ ก็มีแค่นี้ครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่อยากจะทิ้งถังเครื่องซักผ้านะ แล้วบอร์ดมันแพงหรือว่าบอร์ดมันไม่มีแล้ว หรือว่ามันช็อตเยอะ อยากจะใช้ทุนทรัพย์เล็กๆน้อยๆนะ ไม่แพงนะครับ ชุดนี้ สามชุดนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม